เอาดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะฮะ ตอนนี้นะครับเราได้บุกตะลุยมานะครับยึดโปแลนด์ไป2เมืองแล้ว และออสเตรียไปเมืองหนึ่งนะครับ จาก part ที่แล้วที่ออสเตรียเนี่ยได้บุกโจมตีนะครับ เมืองของเราล้อมเมืองเราเราก็ป้องกันได้สำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็เรามาผนวกดินแดนรอบๆข้างเราก่อน อย่างเมืองนี้ของออสเตรียที่เพิ่งยึดไป แล้วก็เมืองนี้ที่โจรยึดอยู่นะครับ โอเค ก็ตอนนี้ เมืองขวาเนาะกำลังไฟไหม้เลย เงินเราก็หมดนะครับ หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลย ส่วนตรงนี้ เพิ่งยึดมาได้ ทหารหมด โอเคไปครับ turn ที่ 9 ตอนนี้ขาดกำลังคน มากๆ ออสเตรียรวมพลละที่เมือง อันนี้น่าจะมาล้อมเมืองเรา ได้ เราน่าจะสู้ได้ครับทุกคน โปแลนด์ขึ้นพลมา ทัพใหญ่ซะด้วย ล้อมเมืองเหรอ เอาเลยเหรอ ได้ดิ ศึกสองทางเลยครับตอนนี้เมืองนี้ ตอนแรกรบกับออสเตรีย ครั้งนี้รบกับโปแลนด์ เมื่อกี้ไม่น่ามีทหารปืนใหญ่เนาะใช่ไหม ไม่ได้สังเกตเลย มีการ อ๋อมีแบบว่าขุดเป็นบังเกอร์ด้วยเหรอ ศัตรูมาทางไหนเนี่ย ข้างหน้า อ๋อนั่นไงมันมีช่องของศัตรูอยู่ ข้างหน้าครับทุกคน อันนี้เข้าบ้านได้อยู่ โบสถ์ เข้าโบสถ์ ตรงนี้ก็เข้าได้ ถ้างั้นเราก็ไม่เข้าบ้านไม่ดีกว่าหรอ ทำไมมันถึง ปรับไม่ได้ อันนี้กล่องหนึ่ง อันนี้อีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองขุดบังเกอร์ดู ขุดสนามเพาะ 3กอง อันนี้แม่ทัพ รอตรงพุ่มไม้ ขุดบังเกอร์ครับทุกคน อ๋อ ทำเป็นบังเกอร์ได้ด้วยไง ดีดีครับ ดีแล้ว แล้วก็ ขวามือตรงนี้ เดี๋ยวเราลองทำดูแล้วกัน ซูมเข้าไปแป๊บนึง โอ้โห เล็กเกิน แป๊บนึง มุมนี้ไม่ได้เลยแฮะ อ๋อ มันติดอยู่แค่ตรงนี้ทุกคน เราจะทำบังเกอร์ตรงไหนต่อ นี่ไง มันจะได้เป็นบังเกอร์ได้เหมือนกัน โอเค เอาแค่นี้แหละครับ บังเกอร์ สตาร์ทเลย ก็เราก็จะมีบังเกอร์นะ ซ้ายมือ แล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งเข้า ที่นี่ก่อน แล้วก็เข้าในหมู่บ้าน เข้าใน นี้ครับ ในโบสถ์ อันนี้ก็เข้าได้เหมือนกันนะ แต่ทำไมเมืองนี้เข้าไม่ได้ ตอนนี้เราเอาทหารเราเข้าบ้านแล้วครับ ขวามาอีกกองหนึ่งแฮะ มานี่เลยทั้งนั้นน่ะ บังเกอร์ ทำดีอยู่ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะรบแล้วครับทุกคน ในบ้านเริ่มยิงละ ไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ยในบ้านตะลุมบอลแล้วครับทุกคน เหมือนจะไม่ไหวในบ้าน ดูดิ เหมือนจะไม่ไหวครับในบ้าน เฮ้ยมีคนขึ้นมาด้วยว่ะ โอ้เอาเรื่องนะเนี่ย ขึ้นมาอีกคนหนึ่ง บังเกอร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> ขึ้นมาทำไมอ่ะ มันไม่ถึงหรือยังไง ข้างในแตกแน่นอนครับ3 รุม 1อยู่ข้างใน ไม่เป็นไรครับมันมีประมาณ30คน ผมว่าเราต้องรวมตัวซะหน่อยละไม่งั้นแย่เลย ตอนนี้ทหารเราเสียเปรียบมากๆ แม่ทัพยังโดนยิงเลยครับตรงนี้ เอ้าแล้วทหารเราทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ เดินทำไมอะทหาร โอ้โหมากันเยอะจัง ขวางเข้ามาลูกนี้รวมตัวกันดีกว่าครับกองทัพเราน้อยด้วย มันเอากำลังคนบุกเข้ามาเลยไงทุกคน เสียเมืองแน่นอนเลยครับ รอบนี้ เรากระจายคนกัน เรากระจายคนเกินไป โดนชาร์จ ปะเพื่อปรัสเซียของเรา แม่ทัพบุกเลย เอ้าตรงนี้แตก โอเคทหาร แตกหนึ่งแล้วก็มานี่เลย มุมนี้มุมนี้มุมนี้ยิงจากข้างหลัง แด่ชัยชนะของพวกเรา เราต้องรีบเลย ชนะเปล่าไม่รู้ตอนเนี้ยแต่ว่าล้อมยิงก่อนเอ้ามันยอมแพ้ครับ อ้าวงงจริง ยอมแพ้เฉย ถ้างั้นเรารวมตัวก่อน โอ้เหลือ2กองครับตรงนั้น ไอพวกนี้ชาร์จเข้าไปแล้ว มานี่เลย ยิงล้อมหน้าล้อมหลังเลย โอเค ใจกลางเมืองของเรา เฮ้ยมีพกด้วยว่ะ ตีกองปลุกใจ เรียบร้อยแตกหมด โอ้ชนะได้ยังไงก่อน จบเลยเหรอโอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะแพ้ดีนะสู้ก่อนไม่งั้นแพ้แน่นอน โอ้เราสังหารไปเยอะมากเลยทุกคน เอาเรื่องนะเนี่ย เราเอาเรื่องเลยเนี่ยอันนี้ก็ล้อมอยู่เดี๋ยวเรา ออกไปจัดการกัน มาแค่ ไม่กี่กอง คือยังไงเรามีเทคโนโลยีเหรอหรือยังไงเราถึง ขุดสนามเพาะได้ มีปืนใหญ่ ปืนใหญ่กระบอกหนึ่ง แต่เมื่อกี้มันเหมือนจะมี ทหารที่ เฉพาะด้วยนะ ต้องดูว่าเป็นยังไง หมอกลง แน่นอนเราต้องแบ่งเป็น เอ้าฝั่งไหนอะฝั่งนู้นเหรอ แดงแดง เอ้าเวลาลบอย่างนี้ไม่ขึ้นแดงๆเลยเหรอ มาอยู่โซนเดียวกันก่อน แล้วก็4กอง5กอง เราควรมีทหาร กองเสริมเนาะ ลืมเลย มีกองทหารเสริม แม่ทัพ ทหารม้า3กองนี้อยู่ตรงนี้ครับ แบ่งเป็นปีกซ้าย3กอง ตรงนี้เป็นปีกขวา ไป battle ทหารม้าออกปีกขวาครับแล้วก็เดี๋ยวแม่ทัพเดินไปตรงกลางเลย ทหารกองเสริม ไป รีบไปเพราะว่าทหารปืนใหญ่เนี่ยก็คือระดมยิงใหญ่เลย ทางนี้เราจะเบี่ยงขวานะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว มุมนี้เนี่ยเราจะเบี่ยงขวาเหมือนกัน แล้วก็ ให้ทหารม้าโจมตี ทหารกองเสริมเรามานี่เลย ปืนใหญ่ก็ยังยิงอยู่ อันนี้ถึงแล้วครับ ปืนใหญ่แตกแล้ว มา ระดมยิง เหมือนจะไม่ถึงนะตรงนี้เราจะขยับเข้าไป ล้อมยิง โอ้โหเจอขนาดนี้แล้วไม่ยอมแพ้อีกเหรอ ระวังโดนพวกเดียวกันด้วยนะ เหยียบขึ้นมาอีกนะฮะ เราล้อมแบบล้อมปิดทางหมดแล้วนะ ออสเตรียยังจะสู้อยู่ เริ่มข่าวแล้วครับ ชาร์จเหรอ นี่มาก็แพ้ดิ ยอมแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้โหเราเป็น ดูดิทุกคนครับ ล้อมโจมตี ขวามี ทำไมทัพนี้ชาร์จเดียว โอ้ชาร์จของจริงครับ เราก็ชาร์จเหมือนกันทหารมา เรียบร้อยแตก ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอยังมีปะเนี่ย เรียบร้อยครับ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ครับทุกคน แตก เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว part นี้จบเพียงนี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะฮะ เป็นไงครับกับการป้องกันเมือง มันมากนะครับ เจอกัน part หน้าทุกคนครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ